สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าเล่าเรื่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราช่องเรื่องเล่าเล่าเรื่องนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องตำนานเจ้าปู่สุวรรณนาคราช ราชันกษัตริย์นาคราชตระกูลสีทอง เจ้าปู่สุวรรณนาคราช หรือพญาสุวรรณนาคราช ชื่อพระนามอย่างเป็นทางการ เจ้าปู่สุวรรณนาคราชนาคาธิบดี เจ้าปู่สุวรรณนาคราชนาคาธิบดี มีตำแหน่งเป็นกษัตริย์ราชันแห่งนาคราชตระกูลสีทอง ราชินีมีพระนามว่าเจ้าย่าแก้วคำกองนาคินี เป็นชื่อใหม่ที่เจ้าปู่สุวรรณนาคราชตั้งชื่อให้ใหม่ พระนามเดิมชื่อว่าองค์หญิงนินมณี เป็นพระธิดาลูกสาวของเจ้าปู่ศรีสุโธนาคราช ราชันกษัตริย์นาคราชสีเขียว ผู้เป็นบิดาเจ้าย่าศรีปทุมมา ราชินีของนาคราชสีเขียว ผู้เป็นมารดา องค์หญิงนินมณีเป็นนาคราชสีเขียว ตอนยังเล็กนั้นมีแม่นมที่เลี้ยงดูนามว่าเจ้าย่าศรีเมือง หรือเจ้าแม่สองนาง เจ้าปู่สุวรรณนาคราช มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเจ้าปู่ศรีสุโธนาคราชอยู่สองสถานะ เจ้าปู่ศรีสุโธนาคราชเป็นพ่อตาของเจ้าปู่สุวรรณนาคราช และอีกสถานะหนึ่งเจ้าปู่สุวรรณนาคราชเป็นพระสหายเพื่อนกับเจ้าปู่ศรีสุโธนาคราช ตำนานหลายตำนานเคยเขียนไว้ว่าเราปกครองหนองกระแส แย่งเนื้อช้างเนื้อเม่นกันนั้นไม่ใช่ตำนานของเราและไม่ใช่เรื่องจริงของเรา นาคราชตระกูลสีทองกับนาคราชตระกูลสีดำ มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันด้วยเจ้าปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช กษัตริย์แห่งนาคราชตระกูลสีดำเป็นเพื่อนรักของเจ้าปู่สุวรรณนาคราชช่วยเหลือซึ่งกันและกันและร่วมสร้างบุญบารมีร่วมกันมาลูกหลานนาคราชทั้งสองตระกูลนั้นสามัคคีกันและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เจ้าปู่สุวรรณนาคราชมีบิดาเป็นท้าววิรูปักษ์หรือเจ้าปู่วิรูปักษ์ผู้เป็นหนึ่งในสี่จาตุมหาราชผู้ปกครองทิศตะวันตกผู้เป็นใหญ่และปกครองนาคราชทุกตระกูล พระมารดามีนามว่าพระนางนพเกศนาคินีมหาเทวี เจ้าปู่สุวรรณนาคราชมีร่างกายสีทองมีรัศมีออกจากกายสีทองเป็นนาคราชตระกูลวิรูปักษ์สีทองมีน้องชายนามว่าสุวรรณนาคาผู้มีบุญบารมีมากมายและฤทธานุภาพอย่างมากมีพระราชธิดาที่มีจิตใจดีงามมีบุญบารมีมากมาย มีนามว่าองค์หญิงขวัญอุสามณีเป็นพระราชธิดาองค์แรกเจ้าปู่สุวรรณนาคราชกายแห่งนาคราชลำตัวสีทองเป็นสีทองทั้งหมด มีขนาดใหญ่มากๆและลำตัวยาวมากๆมี9เศียร เศียรเป็นสีทองทั้งหมด ดวงตาสีแดงเข้ม เศียรกลางเศียรเดียวจะใหญ่กว่าเศียรอื่นหน้าอกตรงกลางมีเครื่องหมายธรรมจักรรูปธรรมจักรวงกลมแปดเหลี่ยมสีทองเป็นเครื่องหมายสัญลักษณ์แสดงถึงการปรารถนาเป็นพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์เสวยภพภูมิที่เป็นนาคราชสีทองสามารถแปลงกายเป็น7เศียร5เศียร3เศียร1เศียรหรือกี่เศียรก็ได้อาวุธประจำกายคือดาบเศียรนาคราชสีทองเหน็บดาบไว้ที่เอวด้านซ้ายปล่องเมืองหน้าด่านเมืองสำคัญเขตปกครองนาคราชสีทอง 1. อยู่ที่บริเวณภูแก้วมณีอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ 2. วัดพระธาตุเบงสกัดอำเภอปัวจังหวัดน่าน 3. วัดพระธาตุเชิงชุมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร รวมอาณาเขตหนองหานอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครทั้งเบื้องน้ำทั้งหมดของหนองหานทั้งหมดเป็นวังพญานาคราชตระกูลสีทองอยู่กันเยอะมากบ้านเมืองเป็นสีทองอร่ามงามตาเป็นปล่องเมืองหน้าด่านเมืองหนึ่งของเจ้าปู่สุวรรณนาคราช 4. ป่าเมืองหลีผีแขวงจำปาสักลาวใต้ในประเทศลาวและต่อเนื่องข้ามมาเขตติดต่อกับชายแดนฝั่งไทยบริเวณภูเหล่าเนียมอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีและที่บริเวณแม่น้ำสองสีนาคราชตระกูลสีทองอยู่กันเยอะมากและจำนวนมากอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีทั้งหมดเป็นอาณาจักรวังนาคราชตระกูลสีทอง เป็นปล่องเมืองหน้าด่านของเจ้าปู่สุวรรณนาคราช 5. วัดป่าหมากกอง บ้านหมากกองตำบลเดืออำเภอเมืองจังหวัดหนองคายและบริเวณโดยรอบๆวัดรวมแม่น้ำโขงบริเวณแถบนั้นและเลยข้ามไปทางฝั่งประเทศลาวเป็นปล่องเมืองหน้าด่านของเจ้าปู่สุวรรณนาคราชและเจ้าเมืองที่ปกครองเมืองนั้นมีนามว่า เจ้าปู่สุวรรณนาคาซึ่งเป็นน้องชายของเจ้าปู่สุวรรณนาคราชส่วนเมืองหลวงเป็นปราสาทราชวังสีทองเป็นสีดั่งทองคำอยู่ที่บ่อหมายเลข7ที่หนองเดียงอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษว่ากันว่าดินแดนแห่งนี้เดิมเคยเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาหิมาลัยและแผ่นดินเคลื่อนตัวการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกการเกิดแผ่นดินไหวน้ำท่วมกาลเวลาที่ยาวนานมากๆจึงเกิดการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกมาอยู่ที่นี่บริเวณหนองเดียงแห่งนี้เจ้าปู่สุวรรณนาคราชนั้นเป็นผู้มีเมตตาทานศีลสมาธิและภาวนา มีหน้าที่อีกหนึ่งอย่างในการปกปักรักษาส่งเสริม สนับสนุนและดูแลพระพุทธศาสนา เจ้าปู่สุวรรณนาคราชเป็นผู้รักษาศีลมีธรรมประจำใจ ลูกๆหลานๆจึงฝักใฝ่ในธรรม บริวารที่เป็นนาคราชสีทอง นั้นมีอยู่จำนวนมากมายมหาศาล มีอยู่ทั่วๆไปทุกทิศทุกทาง นาคเกี้ยวสีทองคือสัญลักษณ์แทนความหมาย ความรักแท้ และรักมั่นคงหนึ่งเดียวของเจ้าปู่สุวรรณนาคราชที่มีต่อเจ้าย่าแก้วคำกองนาคินี นาคเกี้ยวเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรืองทุกๆด้าน มหานาโค มหานาคี มหาลาโภ ความเมตตา ความอุดมสมบูรณ์ โชคลาภ โชคดี ร่ำรวย บันทึกตำนานโดยสุวรรณนาคราชองค์น้อย และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกก็ด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเรื่องเล่าเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ